โอเคทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมวันนี้เราไปอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดของเราอีกแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็น part ที่ สิบเอ็ด เข้าไปแล้วโอ้โหเดินทางมาไกลมาก เพราะอะไรรู้ไหมคือถ้าเป็นซีรีส์อื่นเนี่ยคงเลิกเล่นไปแล้วแหละ <laughs> คือแบบน่าจะหาซีรีส์ใหม่แล้ว แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่เป็นไรครับ อันนี้เราเป็นซีรีส์ที่แบบผมจะพยายามเล่นให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้เว้ยคือแบบ VVFwave Kung Comeback อะไรแบบนี้มาต่อจาก part ที่แล้วเนี่ยหลังจากที่เราได้ทำหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ตรงนู้นไปก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันได้ผลผลิตอะไรกันเยอะหรือเปล่าเพราะ อี พี ก่อนเนี่ยที่ผมได้สร้างไปผมได้บอกว่าผมจะทำการผสมพันธุ์ เอ็น พี ซี ให้มันได้จำนวนเยอะๆใช่ไหมซึ่งพี่เวฟก็ได้ผสมพันธุ์ไปแล้วนิดหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็ผสมพันธุ์ไปแล้วแหละแต่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้เยอะขนาดไหนแต่ขอนอนกันตอนเนี้ยเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนตอนเนี้ยผมมีเลเวลอยู่ที่สามสิบเลเวล <laughs> ทำไมมันเยอะขนาดนั้นล่ะพี่เวฟก็สามสิบเลเวลเนี้ยผมจะเอาไป craft เป็นเจ้าดาบเนี่ยครับซึ่งก็ถามว่าทำไมจะต้องเป็นดาบด้วยเนื่องจากว่าผมอยากจะได้ฉกชิงเพื่อไปล่า Enderman แล้วเราจะไปเอาชั้นหนังสือเว้ยใช่ครับเราจะไปเอาชั้นหนังสือผมจะไม่มีทางที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมจะไม่มีทางที่จะไปแบบล่าวัวปลูกอ้อยเพื่อที่เราจะทำอาชีพให้กับ เอ็น พี ซี อ่ะคือมันเสียเวลาเกินไปเว้ยผมจะไม่มีทาง no ผมจะไม่มีทางทำแบบแบบนั้นเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องการอ่าดาบ diamond สักเล่มหนึ่งแล้วก็หวังว่ามันจะ drop ฉกชิงให้กับเราแต่ขอดูดิ ในนี้มี lapis อยู่โอเคไหนดูดิว่ามันจะ drop ให้เราหรือไม่คือถ้าเกิดว่า drop ขึ้นมาเนี่ยก็ดีใจอ่ะเออก็แค่นั้นก็ไม่มีเลยก็น่าจะดีใจมากๆอ่ะมาเดี๋ยวเรารอกันเลยดีกว่าอันนี้ใส่เข้าไปใส่เข้าไปกวัดแกว่งดาบสาม ใจชื้นเลยอ่ามันบอกว่าต้องการโอ้โหเดี๋ยวนะกลัวไป enchant อย่างอื่นดีไหมเนี่ย <laughs> กวัดแกว่งดาบสามไอ้ของมึงเนี่ยเออทุกคนผมว่าเราเราเราย้ายด้วยครับเราควรเอาไปเป็นพลั่วด้วยอ่ะผมว่าเอาเป็นพลั่วอย่างดีกว่านี้คือกดกดแกว่งดาบสามเอามาทำไมล่ะเพื่อนโอ้โหคือถ้าเป็นแบบ damage อะฮะถ้าเป็นแบบตีแรงอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ว่าเลยกดแกว่ง ไม่ผมจะไม่เอาของเริ่มต้นแบบนี้เด็ดขาดงั้นเราโยกมาเป็นพลั่วเลยแล้วกันใช่ครับผมรู้สึกเสียดาย item อันนี้เอาไหมอาหารขอมากินหน่อยนี้หน่อยก็ยังดีไปเดี๋ยวรอ enchant ใหม่ดีเผื่อนี้ได้ประสิทธิภาพสี่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราได้ประสิทธิภาพสี่เนี่ยเราก็น่าจะสามารถเฮ้ยปั๊บ ไม่ธรรมดาจริงว่ะโอ้โหคือแบบรวดเร็วไงนะเป็นไงเจอรวดเร็วแล้วมันสัมผัสประสิทธิภาพสี่แค่นี้ก็พอแล้วขอขอแค่สองอย่างก็ได้โอ้โห เจอแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะ แล้วตอนนี้ปัญหาของมึงเลยคือมึงจะไปเอาชั้นหนังสือยังไงมาทำอาชีพ <laughs> มึงได้เสียทุกอย่างไปแล้วนะเว็บเอ่อไม่เป็นไรครับผมคิดว่าเราน่าจะทำได้อยู่แล้วแน่เออหาหนังสัตว์มันก็ไม่น่าจะหายากหรอกมั้งเห็นอีกอย่างหนึ่งเรายังมีฝูงวัวเลยครับที่จะเพิ่มเลเวลไว้กับเราลองดูดิอยากได้เลเวลกับวัวเหมือนกันอะมอมอมาดิลูกเอ้ยเร็วเข้าทุกตัวเร็วเข้าเข้ามานี่เร็วเข้าเออแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่าพี่เวฟเนี่ยไม่มีชุดเกราะที่จะใส่นะครับเนื่องจากว่าอ่าชุดเกราะเนี่ยผมเอาไปไว้ในบ้านถามว่าทำไมต้องไปไว้ในบ้านอ๋อผมไปเปลี่ยนเป็นชุดอ่าชุดเขาเรียกว่าชุดอะไรนะทุกคนชุดใบไม้อ่ะเออคือผมไปเปลี่ยนเป็นชุดใบไม้ไว้แล้วก็โดน monster ตีแตกก็เลยโยนทิ้งไปครับใช่ครับเปลี่ยนอันไปแล้วแต่ว่าชุดเกราะเหล็กของเราเนี่ยมันก็ยังอยู่นะนี่มันยังอยู่ตรงนี้อยู่ยังไม่ได้เอาไปไหนอ่ะหยิบมาใส่หน่อยแล้วกันอ่ะเอาไว้อย่างน้อยก็กันตายอ่ะมาเรามีเลเวลอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวผมคิดว่าอ่าวัวเนี่ยเรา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 จะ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 มีหนังวัวเท่าไหร่วะขอสำรวจไปดิอยากจะรู้ว่าบ้านเรามีหนังวัวโอ้โหทั้ง part ที่กูยังไปไกลแล้วกูยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยมีอยู่สี่อันสามอันเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้มีเยอะเอ้ยอันนี้มีเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามีแบบนี้เราอ่านมาหนึ่งอันมีขวานด้วยครับขวานนี่ก็น่าจะ เอา แบบนี้เราก็สามารถที่จะไปล่า monster ได้อย่างเช่นวัวใช่ครับไม่มันวัวไม่ใช่ monster วัวคือสัตว์ใช่ครับวัวคือสัตว์วัวไม่ใช่ monster โอเคอย่างน้อยเนี่ยเราก็น่าจะมีอุปกรณ์ในการเราลองไปทางนี้บ้างไปะเดี๋ยวเราไปออกตามล่าหาวัวเลยครับตอนนี้พี่เวฟเนี่ยต้องการอะไรไงเห็นไหมมาถึงปุ๊บกูก็เจอปั๊บเลยสวัสดีเจ้าวัวน้อยอืมสวยเลย drop มาอุ้ยห้าอันจะบ้าเลยเมื่อกี้มัน drop มาอันเดียวมึงมาห้าอู <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีอยู่ในตัวอยู่แล้วเออจะมัน drop ห้าอูห้าอันอะไรเล่าเราจะลองมาทางฝั่งนี้ดูนะเพราะว่าฝั่งนี้นี่น่าจะมีวัวฝั่งนี้เนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าผมมาแล้วนะใช่ผมเคยมาตอนมาหาถ่านเนี่ยครับซึ่งผมก็ได้ปีนขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นแหละแล้วเพื่อไปหาถ่านและผมก็จำได้ว่าบริเวณนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดนะมันเหมือนจะมีน้องวัวใช่ครับแล้วก็มีไบโอมบึงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปหาวัวในไบโอมบึงก็ น่าจะ work อยู่แล้วทุกคนน่าจะมีแบบอย่างน้อยเราก็ได้ได้สักยี่สิบอันไปเออหนังสัตว์หนึ่งอันทำได้สามเอ้ยทำได้หนึ่งเล่มถ้าเกิดว่าเรามีหนังสัตว์สามอันเราก็ทำอาชีพโต๊ะ craft อ่ะอ่าไม่ใช่สิเขาเรียกว่าอะไรวะอาชีพ craft อาชีพของ เอ็น พี ซี ใช่ครับอย่างน้อยเราก็สามารถทำได้หนึ่งอันหนังสัตว์หนึ่งอันต่อหนึ่งอาชีพให้กับ เอ็น พี ซี ใช่อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการและข้างหน้าของเราตอนนี้เอออ้าวชิบหายไม่ใช่บึงเหรอ <laughs> อ๋อมันคือป่าละม่อ เอ้าใช่เหรอเดี๋ยวนะผมจำได้ว่าตอนนั้นผมมาผมมาเจอเป็นบึงไม่ใช่เหรอหรือว่ากูมาผิดทางวะเนี่ยอาจจะมาผิดทางก็ได้เดี๋ยวเราอ้อมไปฝั่งนี้ดีกว่าผมไม่อยากจะไปเอ้ย เหมือนตรงนู้นจะมีป่ะ นะเป็นวัวสวยงามอย่างน้อยก็เป็นวัวให้เราล่านะเว้ยนี่แหละคุณค่าที่เราคู่ควรเมื่อกี้เหมือนจะมีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ข้างบนโอ้ยหัวติดหัวติดเมื่อกี้เห็นอยู่บริเวณเนี้ยเมื่อกี้มีอยู่ตรงเนี้ยมีอยู่ตัวหนึ่งถ้ามีอยู่ตัวหนึ่งมันต้องมีตัวสองตัวสามแน่ๆเพราะวัวเป็นสัตว์ที่เกิดเป็นฝูงเนี่ยเนี่ยไม่มีเอ้าเดี๋ยวอ๋อนี่ได้เป็นเอ่อ เป็นแบบควายไม่ใช่ควายดิวัวที่โดดเดี่ยวที่สุดเนี่ยซึ่งมันมันมันมีอุ้ยดุดโอ้อ๋อมันอาจจะแบบเรียกร้องหาแฟนมันอยู่ตรงฝั่งนู้นก็ได้แล้วฝั่งนี้มีไหมอย่าบอกนะมึงไม่มีแล้วมึงมีวัวตัวเดียวเนี่ยทั้งภูเขาเรียบร้อยฮะมีตัวเดียว <laughs> โอ้ยนี่ก็น้อยเกินเราจะต้องข้ามไปฝั่งนู้นเหรอเอ้ยมีมีหมูหมูเล็กด้วยเอ๊ะหมูน้อยนู่นมีอยู่ประมาณสามตัวมีแตงโมด้วยอันนี้ก็ได้เอากลับบ้านนะแล้วก็มีแบบเป็นภูเขาอุ้ยเวอร์ชันเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเก้า นี่ไอภูเขาแบบนี้เยอะมากเลยอะทุกคนแล้วกูจะลงยังไงนั่นคือคำถามเอ่อคำถามที่ผมจะลงเพราะฉะนั้นผมจะ หาทางลงแบบรวดเร็วที่สุดเท่าที่โอ้โดดไม่น่าจะถึงว่ะแต่ถ้าโดดตรงนี้นะอืมไม่เอาดีกว่าเวฟถ้าตกไปตรงนี้ก็มันก็มีแต่ทางเดียวคือตาย เราไม่เอาดีกว่าเวฟเราไม่เอาดีกว่าเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างนี้แหละฮึบวิมาโดดปั๊บ ฮ่า easy โอ้โถเอ้ยทำไมกูไม่เอาเรือล่องวะโอเคไม่เป็นไรอันนี้ถือว่ามันไม่ไกลมากเอาวสานแล้วเจ้าวัวไม่ว่าจะ มันมันมีลูกวัวอยู่ด้วยอ่ะ เอาไม่ใช่ดีวะเดี๋ยวมึงอ๋อมึงอ๋อวัวผู้ใหญ่แต่โผล่มาแค่หัว อ๋อโถกูนึกว่าลูกวัวไอ้ฆ่าหน่อยไม่ drop ด้วยโอเคตอนนี้เนี่ยอันนี้สามอันเนี่ยเราน่าจะ craft ได้ประมาณสามตอนนี้พี่น่าจะ craft ได้ประมาณหกอ๋อโต๊ะ craft เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมร้อนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำไมตัวร้อนทำไมตัวร้อน เย็น เย็น บอกเลยว่าตัวเรากำลังจะเย็นกินน้ำก่อนเพื่อเพิ่มความเย็นแล้วกินอาหารด้วยเพื่อเพิ่มความอุ่นให้กับร่างกายแล้วก็เอาเรือขึ้นมาไปพายกลับบ้านดีกว่าพอคิดไว้ว่าน่าจะใช้ไม่เกินหรอกมั้งอืมสามอันสองอันสามไม่สามอันสามอันก็เป็นหกใช่ไหมสามสามเป็นหกอันนี้น่าจะได้แค่สามเพราะมันมีสิบใช่ป่ะคือ สิบหารสามก็ได้แค่สามมันจะมีเศษอยู่หนึ่งหรือว่าเราจะหาไอ้เจ้า วัวไปด้วยสักอีกหนึ่งตัววะเอออย่างน้อยแบบว่าอย่างน้อยนะเราก็อาจจะทำมันขึ้นมาได้สักสองเล่มเงี้ยเอออะไรอย่างน้อยเราก็ทำโอ๊ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเรารอให้เรามีเลเวลเยอะกว่านี้ก่อน <laughs> อยากจะหาแบบฉกชิงอ่ะทุกคนผมอยากจะได้แค่ฉกชิงอ่ะมันหายากจังวะโอ้โหคือถ้าดาบเมื่อกี้มันได้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรไอพลังโจมตีอ่ะเออคือถ้ามันได้ตีแรงผมจะกดเลยเว้ยแต่ว่าเมื่อกี้มันไม่ได้ใช่ครับคือมันไม่ได้ตีแรงมันได้เป็นกวัดแกว่งซึ่งผมเคยลองแล้วว่าถ้าเกิดว่าเรากดกวัดแกว่งไปเนี่ยมันมักได้ของไม่ดีเว้ยด้วยด้วยประสบการณ์มากกว่าร้อยปีที่ผมเล่น Minecraft มานะคือเวลามันได้กวัดแกว่งอย่างเงี้ยคือกากอืมส่วนมากจะกากได้กระเด็นส่วนมากจะกากใช่ครับส่วนมากจะมันไม่ค่อยดีโอ้ยไก่เยอะจังวะแถวบ้านกูหรือว่าเราจะลองทดลองฆ่าวัวของเราไว้สักสองตัว <laughs> เออฆ่าไปสักสองตัวให้มันได้มาเนี่ยอย่างน้อยมันได้เนี่ยมาสักสิบเอ็ดอันน่ะผมว่า ชัวร์เลย ฟาดไปทีนึง ฟาดไปทีนึงขอด้วยเถอะเอ้ยสิบเอาสิบสามแล้วโอเค ขอโทษนะเพื่อนๆที่เราจะต้องฆ่าพวกนายพอดีว่ามันจำเป็นนะนะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปเอาอ้อยด้วยครับไอ้อ้อยตรงนี้นี่เราปลูกไว้ไอ้อ้อยตรงนี้ผมเก็บไปประมาณสักสองสามรอบมั้งใช่ครับได้ประมาณสักสองสามรอบไม่ได้เก็บไปเยอะหวังว่า มึงจะมีเยอะนะเพื่อนเรา มี เออเออไม่เยอะไม่น้อยเอ้ยแต่ก็ได้อยู่เอานี่ครับมาเป็นโต๊ะคราฟนะครับแล้วก็เราจะวางไว้ตรงนี้แล้วจากนั้นผมก็จะ craft ขึ้นมาเป็นเจ้ากระดาษก่อนเลยอันดับแรกกระดาษเนี่ยเรา craft มาเต็มเลยก็ได้เพราะว่ายังไงเดี๋ยวเราไปแลก เอ็น พี ซี ได้อยู่แล้วครับแล้วก็ craft นี่มานี่ไงได้มาเยอะเลยเลี้ยวก็น่าจะมีนี่มีอยู่ craft เป็นนี้ได้มาเจ็ดอัน อุ้ยเดี๋ยวนะ อืมถ้าเราฆ่าตัว พูดด้วยขออีกสักตัวแล้วกันนะกูขอโทษพวกนายคงไม่โกรธเรานะเพื่อน เราจะขอพวกนายแค่ตัวสุดท้ายเดี๋ยวขอตักน้ำก่อนเดี๋ยวขอเอาน้ำไปใส่ไว้ในนี้ก่อนทุกคนพอดีว่าน้ำของเราใกล้จะหมดแล้วมันเหลือแค่ขวดเดียวมันมีแบบขวดน้ำที่ผมใส่สักแกลลอนไหมเอ๊ะในนี้มีน้ำเต็มเลยเพราะเพราะว่าก่อนอัดคลิปฝนเพิ่งหยุดตกไปขอได้ครับหนึ่งอัน ไม่ drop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  เฮ้ยเกินไปปะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวนะนี่ข้าจะครึ่งคอกแล้วกูยังไม่โอ้โห drop มาแล้ว โอ้ยเนาะทำไมรู้สึกว่ามันไอ้นี่จังวะดูดิคือเราฆ่าไปตั้งหลายตัวกว่ามันจะ drop มาแต่ละอันโอ้โหน่าสงสารนะเนี่ยวัวที่โดนฆ่าไปอ่ะเดี๋ยว craft เลยครับ craft อันนี้หนึ่งอันพอไม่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  craft เยอะไม่ craft เยอะอันนี้เก็บไปเก็บไปแล้วก็อ้าวชิบหายแล้วกูเดี๋ยวกูเอาไปเก็บทำไมล่ะเอ้าไม่ไม่พอเหรอโอเคไม้ฮะโชคดีที่อยู่ใกล้บ้าน ไม้ของเรา ในนี้อ่ะมีเหลืออยู่เยอะเลยอ่ะ craft ไปเลยครับ craft ขึ้นมาเป็นแบบนี้ได้แปดอันดังนั้นเราก็จะ craft เป็นไอ้นี่ปั๊บได้แปดอันโอ้ยแจมที่เหลือก็เก็บของไว้อ่ะเรียบร้อยเก็บของเสร็จนอนเดี๋ยวตอนเช้าลองไป test ดูว่า เอ็น พี ซี จะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะซ่อมแซมเออซ่อมแซมให้เราแรกหรือเปล่า แปดอันเออหวังว่าจะมีซ่อมแซมเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีซ่อมแซมให้เราเราก็เราจะขยายฟาร์มอ้อยทันที <laughs> ฟาร์มอ้อยของเราเนี่ยมันก็จะใหญ่โตมโหฬารขึ้นมาทันทีถ้าเกิดว่าคุณเดี๋ยวเหมือนจะมีอ้าวน้องไก่ไปบ้านแล้วเราจะพานายไปที่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะแล้วทำไมนายเนี่ยถึงอยู่ๆมาขึ้นเรือของเราล่ะเพื่อนฮะเออมองไปข้างหน้าดูทางแล้วเนี่ยอ่าจะจะไม่อยากชนโอเคไปเดี๋ยวเราได้มาแล้วครับผมแปดอันเราจะเอาไปเออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตั้งแต่ผม on เอ เอฟ เค ทิ้งไว้นะต้องบอกก่อนเลยว่าผมเนี่ยได้ทุบบล็อกผนังที่เราใส่ part ก่อนเพราะว่าอะไรมันทำให้ เอ็น พี ซี มันไม่คลอดลูก ใช่ผมผมไม่ผมไม่แน่ใจเว้ยว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่าตอนที่ผมให้อาหารพวกเขาเนี่ยโดยใช้แบบเนี่ยข้าวไปทำเป็นขนมปังใช่ไหมผมไปโยนให้เขาอ่ะเขาเหมือนจะรักกันนะครับแต่ว่าเขาไม่คลอดลูกก็คือเหมือนเขาขึ้นแบบเป็นควันโกรธอ่ะใช่ครับผมก็เลยทุบออกพอทุบออกแล้วเขาก็คลอดลูกแล้วอีกอย่างนึงก็คือนี่ โอ้ยผลผลิตที่ดีงามโอ้ยเหล็กสองกองเอ้า ไม่ไม่ไม่ถึงสองหรอกแต่แต่ก็ก็ได้เยอะอะ ก็ก็ไม่ธรรมดาครับก็ไม่ธรรมดาครับบอกแล้วเห็นว่าคือมันใช้ได้หลายอย่างเว้ยทุกคนคือมันไม่ได้ใช้แบบได้งูๆเดี๋ยวได้เราอันนี้เราทิ้งไปฟิวไป let's go ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาให้อาชีพกับ เอ็น พี ซี นี่เห็นไหมเราเข้ามาเราก็จะเจอกับเดี๋ยว ขอเบาเสียงก่อนเอาไว้ประมาณสักสามสิบก็พอเลยไอ้เห็นไหมเห็นไหมเรามาถึงปุ๊บเจออะไรน้ำหยดเพราะฉะนั้นเราก็จะมาใส่อาชีพให้กับเขานะครับแล้วน้ำก็จะหยดอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละเอาใส่ไปเลยแปดอันนะอาชีพอู้ได้ฝั่งเดียวอ๋อเราได้ได้ประมาณสักสิบหกตัวโอ้ เกิดกลายเป็นบัง บังเกิดมาเยอะมากนี่เท่าไหร่อันนี้ยี่สิบสี่ครับอันนี้เปลวไฟ อันนี้หายใจใต้น้ำอุ้ยมีแรกเยอะมากเลยอ่ะอยากได้ฉกชิงอ่ะมีไหมอันนี้อะไรไม่รู้อันนี้อะไรไม่รู้ตัวเดิมนี่อะไรก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรทั้งนั้น ชาร์จเร็วโอ้โหแต่ละอย่าง อะไรวะ <laughs> มีประโยชน์วะเนี่ยเออนี่กูกูได้มานี่มันมีประโยชน์วะเนี่ยอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วกันเนาะไอเทมแต่ละอย่างผมคิดว่าเราควรที่จะต้องเอาไปเก็บไว้ที่บ้านแล้วเพราะตอนนี้ของเราเริ่มรกตัวเราควรที่จะต้องทำฟาร์มอ้อยขยายแล้วแหละ ฟาร์มอ้อยเนี่ยจะกลายเป็นแหล่งที่จะปั๊มเลเวลให้เราได้ง่ายที่สุดเนื่องจากว่าเวลาเราแลกของ เอ็น พี ซี เมื่อไหร่แล้วก็เลเวลก็จะเข้าตัวเราแบบมหาศาลใช่ครับเราจะได้เลเวลกับ เอ็น พี ซี เยอะมากๆผมพูดเลยว่ามันเยอะเยอะชิบหายอ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาจัดของก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ของมันเต็มตัวมากผมไม่รู้จะเอาอะไรไปไว้ตรงไหนแล้วอ่ะเราต้องเข้าไปในบ้านจัดของเก็บทุกอย่างให้เป็นระเบียบแล้วเราค่อยมาจัดของอีกทีว่าเราจะเอาอะไรออกไปใช้บ้างนะครับซึ่ง ตอนนี้อะไรที่เป็น item ขยะอย่างที่อ่ะอันเนี้ยอาหารเนี่ยเรามาเก็บเหล็กเนี้ยเหล็กเนี้ยแล้วก็มา craft เป็นบล็อกเลยก็ได้ใช่ครับมันจะได้ไม่ต้องกินพื้นที่แล้วก็ใส่ไปในนี้เฮ้เห็นไหมโอเคเดี๋ยวขอจัดของแป๊บหนึ่งสักครู่ครับเรียบร้อยแล้วทุกคนในการจัดของโอ้โหจัดอยู่นานเหมือนกันนะเออแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพี่เวฟได้เพิ่มกล่องใส่อ่าขนแกะเข้ามาด้วยนะครับเนื่องจากว่ามันน่าจะต้องใช้ในอนาคตแล้วก็ต้องแยกสีด้วยอ่ะมึงแยกคนละฝั่งเลย <laughs> แล้วก็ตอนนี้เรามีอ้อยใช่เราควรจะเอานี้ไปปลูกไหมหรือว่าเราเอาไปแลกดีเอาเอาไว้ปลูกก่อนละกันอืมเอาไว้ปลูกก่อนแล้วสิ่งต่อไปเราจะต้องทำอะไรอย่างนั้นหรือนั่นก็คือแปลงอ้อยครับผมซึ่งเราจะทำไว้ตรงนี้ไหมผมคิดว่าเราน่าจะต่อยอดกับตรงนี้เลยนะใช่แล้วก็สร้างให้มันเป็นแบบใหญ่ๆไงใหญ่ๆแบบเวอร์วังอลังการเนี่ย drop เยอะๆแต่ผมว่านะไอ้แปลงอ้อยอ่ะมันควรไปอยู่ตรงนู้น โอ้มันแหลกอีกอะเนาะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาขยายแปลงอ้อยดีกว่าพี่คิดว่าเราน่าจะขยายมาโซนๆนี้เนี่ยผมซึ่งถามว่ามันจะใหญ่ไหมผมจะให้มันกินเนื้อที่บริเวณนี้ให้หมดเลยใช่ครับเราต้องการอ้อยจำนวนมากเนื่องจากว่า เอ็น พี ซี ก็มีจำนวนมากเราต้องการที่จะแลกเราต้องการที่จะรวยเพราะฉะนั้นเราจะมาเคลียร์ก่อนเอ้ยเดี๋ยวกูลืมปรับเสียงละเอาสามสิบไม่เป็นไรหรอกมั้งเราจะเอาถึงไหนเราต้องมากะอาณาเขตก่อนพี่คิดว่าเราน่าจะต้องมากะเออผมว่าเราเอาถึงนี้แล้วกันเดี๋ยวทำไมมันขุดไปปุ๊บมันเจอ <laughs> ทำไมมันเจอหินเลยวะจะบอกว่าเป็นอาณาเขตแบบนี้อยู่แล้ววะมาทุบออกไปดิเนี่ยใหญ่พอไหมเพราะว่ามัน ก็ใหญ่โตมโหฬารอยู่นะเอ้ยไม่ได้ว่ะมันคนที่แบบมันคนที่มาแบบเออ ตรงเนี้ยผมว่า เดี๋ยวมึงรอดจากการโดนฆ่าไปได้ไงนะฮะคือปกติมึงไม่ควรมีวัวอยู่แถวบ้านกูแล้วสิ อย่าผมขยายเพิ่มครับกว้างๆเลยไม่ชอบอะไรที่แบบมันคับแคบเท่าไหร่ใช่เพราะว่ายิ่งมันแคบมันก็จะยิ่งได้น้อยอันเจ้ยเดี๋ยวนะนี่วัวมึงเกิดได้ปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเกิดตามธรรมชาติปะเนี่ยมันมีเยอะจังวะผมจำได้ว่าผมฆ่าไปหมดแล้วไม่ใช่เหรออ่ะเดี๋ยวขึ้นมาก่อนนี่ประมาณนี้นะเราก็จะเคลียร์ตรงนี้เนี่ยให้กลายเป็นพื้นที่โล่งฝั่งนี้เนี่ยก็เช่นกันครับผมเราก็จะขุดมาประมาณนี้แล้วพี่เวฟก็จะขุดตรงเข้าไปนี่ก็จะกลายเป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆถามว่าใหญ่ไหมก็ก็ใหญ่อยู่นะถ้าเกิดว่าเราจะสร้างตรงนี้แล้วก็เราก็น่าจะได้อ้อยในการเก็บแต่ละรอบเนี่ยผมเดาว่าในการเก็บแต่ละรอบเราน่าจะได้ประมาณอุ้ยหลายกองนะใช่เพราะว่าก้อยหนึ่งต้นเนี่ยมันได้ประมาณสองใช่ไหมคือเราน่าจะได้สองเท่ากับที่เราปลูก โอ้แสดงว่าเราก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีพี่เวฟครับแล้วแบบนี้เนี่ยพี่เวฟเนี่ยจะไม่ทำแบบ auto แล้วล่ะครับก็น้องฮะพี่ทำอยู่แล้วแต่ตอนนี้พี่แค่ยังไม่สร้างก็ใจเย็นแล้วกันนะฮะสำหรับระบบ auto เนื่องจากว่า redstone หรือว่าของต่างๆนานาเนี่ยมันก็ยังไม่พอตอนนี้เนี่ยพี่ขอมีของ enchant ทั้งตัว diamond ทั้งตัวก่อนนั่นก็น่าจะเป็นจุดที่ดีเพราะตอนนี้เราไม่มีเรามีแต่แบบเนี่ยเห็นไหมงูๆแล้วก็มีขวานใกล้พังอยู่ข้างในบ้าน <laughs> คือของแบบมึงไม่สมประกอบเลยอ่ะอืมอะไรก็แบบเละเทะตุ้มเป๊ะอ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่เคลียร์เสร็จเลยกันนะเออไปง่ายดี เรียบร้อยแล้วทุกคนหลังจากที่นั่งเคลียร์อยู่นานสภาพก็จะดูเละๆแบบนี้แหละเออใช่ทำไมทำไมมันถึงเละขนาดนี้เพราะว่าเราจะต้องมาไล่เคลียร์นะครับไม่ว่าจะเป็นซอกหิน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นซอกหินหรือว่าไอ้พวกหินที่มันแบบผุดๆขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาไล่เคลียร์อะไรครับแล้วก็ตอนนี้อู้ร่างกายเราขาดน้ำอีกแล้วอะคือแบบไอ้เกมเนี้ยมันมัน mod นี่มันหิวน้ำบ่อยจังวะ คือผมก็ไม่ได้อยากจะมีนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีหมัด damage เป็นพันล้านอะแล้วแบบเราไม่มีอุปสรรคเลยอืมมันจะดูเล่นง่ายเกินไปเว้ยผมเลยใส่อ่ะ อืมเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองมองเห็นไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยทำไมมีแบบนี้ด้วยเฮ้ยเอ้าเอ้าหายโอ้โห กำลังจะได้ส่องเหมืองเลยว่ามีตรงไหนบ้างอันนี้ไง นี่เราจะว่าไปนี่เราลืมไอ้นี่นะเนี่ยผมลืมเหมือนจะลืมลง mod mod อะไรนะ mod คาถาใช่ครับเหมือน mod คาถาพอเราไม่มี mod คาถาแล้วเราก็ต้องทำไงนั่งวางทีละบล็อกทีละบล็อกโอ้โหชีวิตกูเหนื่อยยากมากเลยตอนเนี้ยแต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเพื่อฟาร์มอ้อยของเราละกันอืมอาจจะออกมาแล้วแบบทำให้เรามีประชากรอ้อยได้มากขึ้นแต่มันก็ยังสู้ auto ไม่ได้เนาะเพราะว่า auto เราเปิดคอมทิ้งไว้หรือไม่ก็ on เกมทิ้งไว้มันก็ได้ของเยอะแล้ววะเออกูไม่มี auto อันนี้เก็บมาเดี๋ยวเอามาก่อน ไปใส่เข้าไป งูจะเสร็จแล้วอู้สิวลาชิบหายยัดเข้าไปนี่เรียบร้อยแล้วก็ทุบนี่ออก เสร็จสิ้นแล้วแล้วแล้วตรงนี้เราก็จะได้มาเป็นเนื้อที่ที่เราเนี่ยจะเอาไว้สร้างฟาร์มอ้อยเว้ย ใหญ่ขึ้นไหมก็ใหญ่พอตัวใช่มัน มันใหญ่นะคือมันก็ไม่แคบนะทำหมดนี่ผมว่าอย่างน้อยอ่ะตัดรอบหนึ่งก็ได้ได้สี่ห้ากองนะ ไม่น้อยนะสี่ห้ากองนี่แลกกับ เอ บี ซี ก็ได้เยอะนะผมว่าไอ้ระบบมืออ่ะมันถือว่าเป็นระบบที่น่าจะได้ไอ้อ้อยอ่ะเยอะที่สุดแล้วแต่ว่าคนไม่ทำเพราะอะไร เพราะว่ามันใช้เวลานานกว่าจะเก็บหมดคนขี้เกียจเอาเดี๋ยวนี้ไปกูลืมคนขี้เกียจด้วยเพราะฉะนั้นผมก็เลยจังไม่ทำแล้วกันอ่ะเรากินน้ำกันมันเพิ่มเยอะขนาดไหนวะ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มึงเพิ่ม เท่าไหร่อ่ะน้ำหนึ่งขวดผมว่ามันน่าจะเพิ่มเยอะกว่านี้ <laughs> เริ่มไปกูไม่ใช่ตั้งแต่แรกว่าที่เก็บมาไปต่อไปงานของเราก็คือเราจะมากะระยะดีกว่าว่าเราเนี่ยจะได้อ้อยมาขนาดไหนซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเคลียร์นะครับผมก็เป็นเส้นๆไปก็น่าจะได้เยอะนะอืมถ้าเกิดว่าเราเป็นเนี่ยเอาแบบเส้นตรงเนี้ยเริ่มจากเนี้ยอ่ะเดี๋ยวลองลองนะอันนี้อันนี้หนึ่งใช่ไหมอันนี้ก็ทุบไปเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้ก็ได้เริ่มแล้วก็เชื่อมมาอีกก็เริ่มครับคือเราน่าจะเอาไว้เป็นประมาณร่องตรงนี้ถ้าหมดนี่ก็โอ้ <laughs> โอ้ก็เยอะอยู่นะเออมันก็ โอ้อุ้ยพอดีเลยเนี่ยตรงนี้เอาปลูกอ้อยตรงนี้ไว้เดินอุ้ย พอดีเลยแล้วเราจะเอาไกลขนาดไหนลองลองก่อนลองก่อนถ้าเกิดว่าเราเอาไปไกลแบบไกลมากๆผมคิดว่าหมดแปลงนี่ทีนึงนี่กูได้กูไม่รวยเลยเนี่ยนี่เนี่ยเราสามารถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมันจะนี่นี่เราปิดตรงนี้ได้เว้ยทุกคนนี่ไงเราปิดเนี่ยเราปิดตรงนี้ได้ไหมเราใส่อันนี้โอ้ยนี่มันก็วางผิดบ่อยเหลือเกินเนี่ยเราใส่ตรงเนี้ย แล้วแบบไอ้แปลงอ้อยตรงเนี้ยมันก็ขยับไปอีกก็ได้ประมาณนี้ก็ได้ได้อยู่ไหมนี่เราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับซึ่งเอ่ออันตรงนี้อันนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยก็ไม่ไม่เอาสิ้นสุดนี่สิ้นสุดตรงนี้แล้วก็น่าจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวขอลองซัดนี่มันจะเท่ากันปะวะเนี่ยแบบเนี้ยเป๊ะปะเป๊ะ อ้าว โอ้พระเจ้านี่กูสร้างหมดนี่แปลงโคตรใหญ่เลยเนี่ย <laughs> มันคือธุรกิจเนี่ยที่ที่เราจะทำธุรกิจนี้ร่วมกับ เอ็น พี ซี เขาต้องการเขาเรียกว่าอะไรนะเขาต้องการกระดาษจากเราเยอะเราก็พร้อมที่จะผลิตให้เขา <laughs> ซึ่งตอนนี้เรากำลังจะสร้างแปลงอ้อยที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วตอนนี้อืม หมายถึงในโลกนี้นะเนี่ยในโลกที่ผมเล่นอยู่อะไม่ใช่เดี๋ยวมันก็มีคนมาพิมพ์อะพี่เวฟครับผมไม่เห็นว่าพี่จะสร้างใหญ่โตอะไรเลยของคนอื่นใหญ่กว่าพี่เยอะเลยอะหมายหมายถึงแปลงอ้อยนะครับก็เอ่อให้คนอื่นเขาก็สร้างใหญ่ไปครับตอนนี้ของเรากำลังเริ่ม <laughs> รอมีแบบ เอ็น พี ซี เยอะก่อนรอมี เอ็น พี ซี เยอะก่อนอาจจะแบบเครื่องแบบเบลเลอร์เทอร์สี่เหลี่ยมๆแบบ auto เอออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ใครไปรู้ถูกปะล่ะเออนี่แหละอันนี้ก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะถมไว้ตรงนี้เนี่ยพี่เวฟจะถมไว้แล้วก็เอ่อใส่น้ำไหมเออไม่ต้องใส่หรอกใช่อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะอ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไงบ้างเดี๋ยวผมนะครับผมจะใส่น้ำแล้วก็ใส่ slab เออซึ่งอยู่ในบ้าน slab ด้วยไม้ birch เนี่ยทุกช่องแล้วเราก็จะเอาอ้อยที่เรามีอ่ะมาปลูกใช่ครับนี่คือแบบแผนของเราที่เราจะทำซึ่งก็น่าใช้เวลาประมาณสัก part นี้แล้วก็ part หน้าแต่ผมจะไปทำนอกรอบเพราะอะไรน้องๆไม่ชอบดูอืมดูดูดูกูสร้างเนี่ย <laughs> มันไม่มีใครชอบดูตอนสร้างเลยหรือไงวะเออก็ก็เข้าใจมันก็ไม่มีอะไรอะเนาะก็นั่งขุดดินแบบงูๆใครจะไปดูวะ อ่ะโอเคงั้นก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่โอขอไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากละกันนะครับผมที่รับชมเดี๋ยวใน part หน้าเนี่ยเราจะมาดูกันว่าพี่เวฟเนี่ยจะสร้างแปลงอ้อยออกมาได้ใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนซึ่งดูแค่นี้นี่ก็ใหญ่พอแล้วถ้าเกิดว่าเราสร้างหมดนี่แล้วก็รอให้มันโตหมดนี่เก็บรอบหนึ่งน่าจะโอ้โหก็น่าจะเต็มอยู่นะเห็นไหมเรามีต้นอ่อนอ้อยเยอะแล้วก็มีในบ้านด้วยเดี๋ยวเราจะเอามาปลูกให้หมดเลยนะครับก็ตามนั้นแล้วกันโอเคไปเจอกันกับทุกคนมากแล้วกันนะครับที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วฮะลาก่อน เดี๋ยวขอนั่งทำแปลงแปลงแปลงอ้อยต่อก่อนแล้วกันนะ